ROMC คู่มือขั้นสูง คู่มือกลยุทธ์ dungeon ขบวนแห่สายรุ้งแห่งการปกป้อง dungeon ใหม่ ขบวนแห่สายรุ้งแห่งการปกป้องกำลังจะเปิดให้เล่นแบบจำกัดเวลา รับคู่มือนี้ไว้ จะช่วยให้นักผจญภัยทุกคนเข้าใจกลไกการเล่นได้อย่างรวดเร็ว วิธีการเล่น เมื่อเข้าสู่ dungeon แล้ว Rainbow Train จะออกเดินทางเป็นระยะระยะ พร้อมกับที่ monster จะบุกโจมตีไม่หยุด นักผจญภัยทุกคนจำเป็นต้องร่วมมือกันปกป้องขบวนรถไฟ และคุ้มครองให้ชาวเมืองเดินทางถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย Rainbow Train จะถือเป็นเป้าหมายที่โจมตีได้ และ monster ทั้งหมดจะเลือกโจมตีรถไฟก่อนเป็นอันดับแรก หากรถไฟถูกทำลาย หรือถูกกำจัดหมดทั้งทีม การท้าทายจะล้มเหลวทันที dungeon นี้มีความยากทั้งหมด 2 ระดับ Novice Difficulty และไม่มีที่สิ้นสุดความยาก ในโหมด Novice Difficulty ผู้เล่นต้องคุ้มกันรถไฟให้สำเร็จครบ 6 ขบวน เมื่อเสร็จสิ้นจะปลดล็อกโหมดไม่มีที่สิ้นสุดความยาก ในโหมดไม่มีที่สิ้นสุดความยาก รถไฟจะออกเดินทางอย่างต่อเนื่อง หากรถไฟถูกทำลายสะสมครบ 15 ขบวน จะถือว่าล้มเหลว นี่คือการทดสอบความร่วมมือของทีมอย่างแท้จริง รางวัล dungeon ในโหมด Novice Difficulty เพียงคุ้มกันรถไฟทั้ง 6 ขบวนไปถึงจุดหมาย ก็จะเคลียร์ด่านและได้รับรางวัล รางวัลของโหมดไม่มีที่สิ้นสุดความยาก จะขึ้นอยู่กับจำนวนขบวนรถไฟที่คุ้มกันสำเร็จ และยังถูกนับรวมในตารางจัดอันดับ ยิ่งอันดับสูง รางวัลก็ยิ่งมากขึ้น นอกจากนี้ระหว่างกิจกรรม ผู้เล่นยังสามารถใช้ตราสัญลักษณ์หงลิ่ง เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเครื่องประดับศีรษะ และไอเทมพัฒนาตัวละครได้ เคล็ดลับการเล่น สิ่งสำคัญที่สุดคือการปกป้อง Rainbow Train เพราะ monster ทั้งหมดจะพุ่งตรงเข้ามาที่รถไฟ ทีมต้องแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจน ตัวโจมตีไว้เคลียร์ monster ตัวควบคุมและตัวป้องกันไว้ปกป้อง Rainbow Train และต้องมีตัว sup คอยรักษาอย่างต่อเนื่อง ในโหมด Novice Difficulty ผู้เล่นสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อทำความคุ้นเคยกับจังหวะการเล่น และเก็บรางวัลได้อย่างมั่นคง แต่เมื่อท้าทายโหมดไม่มีที่สิ้นสุดความยาก เป้าหมายคือการลดความเสียหายของรถไฟให้ได้น้อยที่สุด รักษาอัตราการเอาตัวรอด และพุ่งทะยานสู่ตารางจัดอันดับ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของขบวนแห่สายรุ้งแห่งการปกป้อง เวลาการเปิดใช้งานจะอ้างอิงตามเวลาเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น จงปกป้อง Rainbow Train แล้วลุยไปพร้อมกันเถอะ นักผจญภัยทั้งหลาย